วจับได้จับได้
เกดจับลูก ไว้นะล้นดิ เกดจับเกดจับก่อนเออ เกดจับยัง
เฮ้ยยังคุณจะขอยังโมโหอยู่เดี๋ยวตอนมอบของขวัญกันจังทาย
น่ะเริ่มจับแล้วบ่
ได้แล้ว
มันเหลือเหรอ
เหลือของไอเทม
ไอเทมเด้ไอเทมยังไม่จับ
โมเมนต์อันนี้ของนายดาเลต
เออน่าได้เล่น
เออของหน้าดาเลด หน้าเลดเอาไว้กับเพื่อไอ้นั่น
ใครได้ของนายดาเลตกับ
เทมเทมตุ๊กแกเทมเทมตุ๊กแกตุ๊กแกน่ะนั่น
เบอร์ไหนของดาเลดเบอร์นี้
อันเอ
ดาเลตเบอร์12
เปิดเปิดเปิด ของใครของมัน
เบอร์หนึ่ง
เบอร์2นี้
ฮะว้า
อ่ะเต้นเต้นก่อนจะจนกันก่อนจะรับก็เต้นกันนะ
ของขวัญต้องมามอบแม่
ผู้ใดเจะของขวัญ
เอาของขวัญต้องมามอบ
ของใคร
เบอร์หนึ่งของใคร
ของนารุน
ของเธอของเธอ
หามหามอย่าเพิ่งให้เพิ่นลาบให้เพิ่นเต้นเอาก่อนหามให้เพิ่นเต้นเอา อ่ะเต้นเต้นก่อนเต้นก่อน
ยิ้มนะหนึ่งสองสาม
โอ้ยพี่กายก็ได้ของหำเพิ่นน่ะพี่นี่ก็ได้อีกแล้ว
ใครได้เบอร์สองใครได้เบอร์สอง
เบอร์สอง
เบอร์สองกล้องไหนเกต
ของใคร
เบอร์สองกล้องไหน
เกตเบอร์นู้นเบอร์สองอ่ะเบอร์ไหนเบอร์สองอันไหน
เกตเป็นคนเขียนไม่ต้องหู
เออหมากับพ่อหมาโอ้ยหมาก็จะจับน้ำ อย่าพ่อแม่ บ่เอาของครอบครัว
ครอบครัวเอาไว้
ดองเงินดองเงินดองไว้ก่อนเบอร์สามเบอร์สาม
เบอร์สาม
เออเดี๋ยวจะสลับกันเดี๋ยวสลับกัน
เดี๋ยวมันจะมีผู้ถือครอบครัวเรา
ใครได้เบอร์สามใครได้เบอร์สาม
เกตได้เออโอ้ยของประเนศ
ไปมอบไปมอบไปมอบ
เออของประเนศมาตัวลูกโจ้ โจ้มอบให้เกต
อันนี้ของลุงโจ้อันนี้ของป้าเน่
ว่าโอ้ประเนศประเนศ ของแม่ของแม่
มันกล้าไปเลยคือรางวัลเอา
เบอร์สี่
ไม่รู้ยังไม่ได้เปิดเลยของเรา
โจ้มาโจ้ไปมอบ ได้ได้ ได้ของเมียของผัวก็สร้าง
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวไปดูตุ๊กแกไหนเนี่ย เอาเหมียวไหมเอาเหมียวไหม
เบอร์ห้า
เหมียวเหมียวอยู่บ้าน
ใครได้เบอร์ห้า
เบอร์ห้าอยู่นี่
โอ้ย เราได้เบอร์ของดาเลด
ไปมอบ
ดาเลด เบอร์12อ่ะเต้นได้เต้นได้
หรือว่าต้องตามกับบัตร
เอาไหมเหม เหมียวน่ะไปเอาเหมียวไหมเอาเหมียวไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเอาเหมียวมาไปเอาเหมียวน้อยมาไปเอาเหมียวน้อยกับ
ไม่ได้เบอร์ไม่ได้เบอร์หก
ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหว่ะ
ย่า
โอ้
ไม่ได้เบอร์หก
โอ้
โอ้โหไปเลย
ของน้องไง
เอาของลูกเอา
เอาโลด
ก็ได้ อุ้ยบักเอกได้ของพ่อเขาพ่อได้ของเขา คุณแม่ใส่อันนี้ใส่หัวเราช่วยไปหาฝา
เก็บ เลย
โอ้ย
หลานใครแม่นไทย
อะไรนี่นี่เอาไปเลยนี่เอาไปสิ
ให้หนูเลย
เอา
เบอร์7ต่อไปเบอร์7
เอาไปเลยนี่
นรกในเบอร์7
เบอร์7เบอร์7
บ่
เบอร์ 7ของใคร
ระวัง
ของไอเทม
ของใครของใครเบอร์ 7
ของไอเทม
ไอเทมไอเทม
เออมอบให้ลุงมอบให้ลุง
เอามาหนึ่งสองโอ้ยไห้แล้ว
ถ่ายรูปต่อเข้ม
หลานก็จะเป็นล้ำ
มึงแก
เบอร์8
โอ้ยซุปเฮาได้ของเจ้าของ <laughs> ไผบ่เป็นของไผเลยน่ะ โอ้ของตะเลิกเปิดแล้วบ่
ฝนได้ของตัวเอง
ตะเลิกได้ของเจ้าของนะจักเนี่ย จักเหลือสี่เหลือสามกล่องน่ะสามกล่องเป็นของเฮาหมดเลยน่ะเขาอีกเกต
เนี่ย
แต่แล้วจะมาของแม่ลูกหมดเลย
ตีก็
มาสลับกันทำอะไรมาให้
เออถูกต้องละลาสลับกันเอา
<laughs>
เอออันใหญ่จังเลยบุญน่ะ เออ
เขาไหนเลย
ตะเลิกเบอร์เก้า
เอาแต่หอยเกต
ตะลึง ได้ของใครเขาได้ของเกต
พ่อก็ลูกคือเก่า <laughs> เฮ้ย
ได้ของลูกลูกได้ของพ่อ
เฮาอันไผได้ของเฮาแต่ผู้ชาย
ว่าท่านได้จับเรือปนาเลศเด็ก
ตอนนี้
ดาเลศได้ของเฮาเฮาได้ของดาเลศ
สลับกันนะ
เบอร์ 11ของไผ่
ก็เดิมแหละ
เบอร์ยังบัดดิเบอร์ 10
11นั่นเด้ใส่เบอร์ 11
เบอร์ 10บ่
เบอร์ 10จุ๊แม่
เบอร์10
เออเบอร์ 10นั่นไง
โอ้
ไปแม่ไปมอบแม่
เออ
หนึ่งสองสาม ของนาเซ